ไอติมไอติม มีรสอะไรบ้างครับ
ทุเรียนถั่วดำกะทิสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตใบเตย
มีนี่ด้วยนะสตรอเบอรี่อ่ะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อันนี้ใส่น้ำแข็งมาหรือเป็นน้ำแข็งแห้ง
อันนี้น้ำแข็งเถินหน้าไง
อ๋อนั่นเป็นน้ำแข็งแห้งใช่ไหมลุง
เออน้ำแข็งแห้ง
อันละเท่าไหร่ครับ
เนี่ย10 บาทเนี่ย
10 บาทเนี้ยอันนี้รสชาติอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอผมเอาถั่วดำอ่ะอันนี้ใช่ไหมที่มีถั่วใช่ไหม
ถั่วดำ เนี่ย นี่ถั่วดำเนี่ย
เป็นกะทิถั่วดำ
เออกะทิอยู่เนี่ย
มีเอาอะไร
ถั่วดำ
เอาถั่วดำมีทุเรียนด้วยนะ
ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียนนะทุเรียนอันนึงครับ
นี่เอาถั่วดำ
อันนี้ถั่วดำสองอันอุ้ยอันนี้ถั่วเยอะมากดู
ทุเรียนหนึ่งอัน
ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้นะครับถั่วดำเพิ่มอันนึงครับ
โอเค
นี่ครับถั่วดำสามอันมีทุเรียนอันนึงเป็น 4 อัน 40 บาทครับกลิ่นหอมมาก
ป่วยป่วย 10 บาท
ไม้จะเป็นเหมือนไม้ลูกชิ้นเลยนะครับนี่40 บาทมาขายตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
3 โมงเช้ามั้ง
อันนี้ก็ประมาณเที่ยงบ่ายแล้วโหจะครึ่งละ นี่ครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกัน เสียบเลยเดี๋ยวเรามาชิมไอติมกะทิไอติมตัดใช่ไหมนี่
นี่5 บาทเอง
มันมีกลิ่นหอม
หอมกะทิไง
แล้วก็อะไรอีกอย่างนึงอ่ะคล้ายๆนมแมวแต่ไม่แน่ใจว่าใช่เปล่าอร่อยอ่ะ10 บาทคุ้มมาก ถ้าอยากกินอ่ะต้องไปหากินแถวบ้านนอกในเมืองหายากมาก